ซัดกันอย่างดุเดือด SUV PPV ในไทย Isuzu mu-X ผงาดขึ้นแท่นเบอร์หนึ่ง เปิดศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แซง Toyota Fortuner ก่อนโฉมใหม่ All New Pajero Sport หลังจากห้ำหั่นกันมาในปีที่ผ่านมายอดขายเท่ากันเดะเหมือนนัดกันมา mu-X Fortune สดกว่าใหม่กว่า Max Force สองจุดสอง เริ่มทำงาน mu-X อาร์ เอส เห็นผลทันควัน สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ Isuzu mu-X นะหลังจากปรับโฉมรุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และเพิ่มในส่วนของขุมพลังใหม่ Max Force สองจุดสอง ลิตร ก่อนหน้านี้ยอดขายยังตามหลัง Toyota Fortuner เปิดศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายรวมมากกว่า Toyota Fortuner และเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจยานยนต์ในไทยที่ซบเซาณเวลานี้ ในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มารอดูกันว่ายอดจำหน่ายของ SUV หรือว่ารุ่นอื่นๆ กระบะ รถเก๋ง รถซีดานต่างๆ จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน ส่วนรถยนต์ SUV PPV ที่หลายคนจับตามองอย่าง Toyota Fortuner ยอดขายในช่วงปลายโมเดลก็ยังทำได้ดีอยู่ ขึ้นมาเป็นเบอร์สองรองจาก Isuzu mu-X แม้ว่าก่อนหน้านี้ Toyota Fortuner จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ใกล้จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของโมเดลครั้งใหญ่ก่อนที่จะมีการ model change รุ่นนี้ก็ยังขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ยอดขายร่วงลงไปโดน Isuzu mu-X แซงแต่ยอดขายรวมปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าสองค่ายเหมือนนัดกันมา ยอดขายได้เท่ากันตลอดทั้งปีไม่น่าเชื่อเลย ถือว่า Isuzu mu-X ก็ทำยอดขายพัฒนาขึ้นมาจากเจนที่ผ่านมาได้ค่อนข้างดี ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายของ Isuzu mu-X ในเดือนมกราคมทำได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คัน ก็นำหน้าทาง Toyota Fortuner อยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย คัน ทางด้าน Toyota Fortuner แม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลก็ทำยอดขายได้ถึง หนึ่งพันหกสิบแปด คัน ก็ลดลงไป สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Isuzu mu-X ก็เพิ่มขึ้น แปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และล่าสุด Isuzu mu-X ก็มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่ประเทศออสเตรเลียได้มีการเพิ่มในส่วนของรุ่น X-Terrain หรือว่ารุ่น อาร์ เอส มีการตกแต่งภายนอกเหมือนกับ อาร์ เอส ที่จำหน่ายในเมืองไทย ส่วนภายในก็มีความคล้ายคลึงกันแทบจะทุกจุด ซึ่งราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ในส่วนของรุ่น X-Terrain หรือว่ารุ่น อาร์ เอส ในบ้านเราก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ถือว่าราคาไม่สูงเท่าเรา ส่วนเครื่องยนต์ สองจุดสอง ที่ออสเตรเลียยังไม่ถูกนำเสนอ มีเพียงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งจุดเก้า ของเขาก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่วนที่ไทยเครื่องยนต์ Max Force สองจุดสอง ลิตร พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรง หกสิบสาม แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน ส่วน สองจุดสอง Max Force ยังไม่ถูกจำหน่ายที่ออสเตรเลีย หนึ่งจุดเก้า ยังได้ไปต่อ และ สามจุดศูนย์ ลิตร ส่วนรุ่นอื่นๆจะมีรายละเอียดดังนี้ และสิ่งที่ต้องจับตามองนั่นก็คือการมาของ All New Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และการมาของ Toyota Fortuner สำหรับรุ่น All New ในปี สองพันยี่สิบหก และยังมี Nissan Terra All New รุ่นใหม่ และยังมีกระบะจากจีนที่เข้ามารุกตลาดอย่างมากเลย ในงานมอเตอร์โชว์นี้เราน่าจะได้เห็นรถต้นแบบ ที่จะมาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาจนถึงเดือนเมษายนนี้ แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวทั้ง All New Pajero Sport Toyota Fortuner และ Nissan Terra รวมไปถึงกระบะ อี วี จากจีน มาดูกันว่าค่ายไหนเจ้าไหนจะสามารถปรับตัวและทำให้ยอดขายของตัวเองเพิ่มขึ้นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ณเวลานี้ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ